ให้มันมีลายมันไม่ใช่เขียวธรรมดานะสวยดีเลย Trinity Rodman สวยจัด วิลเลียมส์ ยามาลเปดรีเปาวิกเตอร์เรดพาวซ่าออลกราฟฟราเตซี่โซลาสวอชสเปนซูมิเมนดี้โอยาสบาสารัต ไฮริกจอร์จอาซี ไวท์ ไนท์วินิเชียสจูเนียร์ ไวท์ไนท์ ดูแพชออโตกราฟลาวตาโร ยูนุสมุสซา5/26เหมือนเนาะ วินี้คุ้มจัดซูเปอร์โนวาคูโต ยานคูโต เปดรี ฟิโอเฮอร์นันเดส ซาวินโย ฮิชามินี เอริกกาเซีย จอร์แดนพิกเฟอร์ดเกสลายเซ็นยังไม่ออก